พระชาโบสถ์คือตาของวัดเป็นฉัตรชัย เป็นที่ชุมนุมหนุ่มสาวเหล่าชาวพุทธไทยมีบุตรได้บวชอวดเขาได้ พ่อแม่เห็นเย็นชื่นลื่นหรือไทยลูกนั้นสุขอยู่ในผ้าเหลืองลุ่งเหลืองธรรมนา โบสถ์เป็นที่ประทับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะครับซึ่งเราสร้างโบสถ์เราสร้างแม่พระนี่เราสร้างสวรรค์สร้างนิพพานกันเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งโบสถ์เนี่ยเป็นแม่พระสงฆ์เป็นอุปัชฌายะนะครับยังไม่ได้ยกเลิกหรือว่าจบลงนะครับตามข่าวลือที่ ได้ลือ ความเป็นอยู่หรือว่าความอาหารนั้นนะครับ เราก็พบลำบากลำบากกันมานะครับเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะครับในการ ส่งใจของเราส่งปีเก่า นะครับ ปีช่วงนี้ให้หลุดพ้นไป ปีผู้ ปลุกเสกวัตถุมงคลปลุกเสกน้ำมนต์เรียกว่าเป็นน้ำมนต์นะครับ ลูกนิมิตใครได้ปะได้พรมก็จะได้เป็นบุญญาธิการ นะครับใครได้โดนไปสักหยดสักอย่างไม่ว่าจะเป็นสัพเพาะตัวนอกสัพเพาะตัวใน เจ้าสัวใหญ่ใจดีเศรษฐีมีใจบุญ นะครับเรามีความตั้งใจจะมาแต่บ้านเสียค่ารถหมดค่าน้ำมัน นะครับเราตั้งใจจะมาสร้างบุญบารมีตั้งใจจะมาปิดทองประวัตินะครับ
ญาติสนิทมิตรสหายนะ
ของนานา ถ้า ถูกโจรมันปล้นไป
ผูกดวงชะตาชีวิตผูกทรัพย์สมบัติพัสถานผูก
ทรัพย์ภายนอกนั้นหมดได้หลายสถานเหลือไว้ให้ลูกหลานใจโบสถ์
สารอย่างไรก็ได้นะครับนะเชิญได้เลยจ้า
นะครับก็ขอเชื้อเชิญเอาเชิญเลยจากหนูจะเป็น
ตั้งใจได้เลยนะจ๊ะตั้งใจผูกได้เลยจ้า
เอาเชิญเลยครับหันหน้าไปทางโน้นตั้งจิตอธิษฐาน
ให้เข้ามา
นะครับเขาบอกว่าทำบุญให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ
เชิญจ้าเชิญทุกคนทุกท่านนะจ๊ะเชิญเลยจ้าทุกคนทุก
เอากำลังใส่ตู้ได้
ก่อนนี้เรา
ท่านจ้า
ก็ได้นะครับ
สละทรัพย์ของเราที่ได้กันมาด้วยความลำบากและเหนื่อยยากนำมาเป็นทานฝากไว้ในพระพุทธศาสนา
เขาเรียกว่าบุญถวายสังฆทานอุทิศ พุทธัสสะ
แล้วก็เอาผ้านั้นไปเล่น
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
หวังจะได้เงินมาสัก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้เงินมาสัก1 บาท
นะโม
นะครับ
ตัสสะภะคะวะโต
เพื่อที่จะได้ไปซื้อเข็มก็ได้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใน สมัยนั้นนะครับ 1 บาทนั้น 5 บาทสด
ว่าตามผมนะครับอิมานิมยังบันเต
นะครับบิณฑบาตขายได้ 5 บาทสดเพื่อจะได้ไป
ปีตะละตัง น้ำนะ
นะ ยา
ทุกอย่างกุศลผลบุญ
นะครับ และของดีนั้น ยังมอบให้กับชุมชนเราเป็นภาพของอมิสตา นะครับจนตัวเองต้องเป็น
กองบุญอยู่ที่เราศรัทธา นะมีโอกาสได้ทำมีโอกาสได้สร้างก็เชิญเลยจ้ะ เสร็จแล้วจะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะถัดต่อไปเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกเล็กนะครับเราก็ปิดทองลูกนิมิตที่ตั้งอยู่ใน
เราได้สร้างและบุกเบิกนะครับให้เป็นวัดขึ้น
ชีวิตเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานจะได้ อยู่กันนานๆ
มารุ่นเรานี้เราก็ตอนที่เราเป็นคนนี่แหละ แต่ยามที่เราดับผันจากโลกนี้ไปทรัพย์ภายนอกไม่ตามเราไป ที่จะตามเราไปได้ก็คือบุญกับบาปหรือบุญที่เรากำลังสร้างทำอยู่นี่แหละ เขาจึงบอกว่าเงินทองนั้นส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งเราได้แค่เชิงตะกอน